สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิว ปืนนะครับ วันนี้ผมมี พิเศษนะครับเป็นปืนยาวนะฮะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นปืนอะไร วันนี้ผมมีปืนจากค่าย Rossi นะฮะ Rossi Brazil นะครับผลิตจากประเทศบราซิลนะครับ เป็นปืน.22นะครับคานเหวี่ยงนะครับRossi นะครับ.22นะลูกกดเนี่ยนะบ้านเราเรียกลูกกดนะครับ กระสุนที่ใช้คือกระสุน.22 LR นะครับ ความยาวลำกล้อง ของปืน Rossi กระบอกนี้นะครับ ก็คือลำกล้องนะฮะตัวลำกล้องยาว 18 นิ้วนะครับ ตัวลำกล้องจะยาว 18 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาต วัดนะครับให้เพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อนๆทุกคนได้ดูว่าความยาวทั้งตัวยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวจากปอกกระบอกปืนนะฮะปากกระบอกปืนจนถึงพันท้ายนะครับ ยาวทั้งหมด 36 นิ้วนะครับ ขออนุญาต ยกให้ชมนะครับ ปืนค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ 36 นิ้วนะครับ โอเค.22 Rossi กระบอกนี้นะฮะสามารถบรรจุกระสุนได้ 15 นัดนะครับเป็นกระสุน.22 LR นะฮะ15 นัด ศูนย์เล็งนะครับศูนย์เล็ง เป็นศูนย์เล็ง ด้านหลังปรับเลื่อนได้นะครับ ด้านหลังนะฮะปรับเลื่อนได้4ระดับนะครับ ศูนย์ด้านหลังปรับได้4ระดับนะฮะ เพื่อนๆสมาชิกจะเห็นว่าสามารถที่จะเลื่อนปรับถอยหลังนะครับได้4ระดับ ส่วนด้านหน้านะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ศูนย์หน้านะฮะด้านหน้าเป็น ทองเหลืองนะฮะฝังด้วยทองเหลืองนะครับ ไม่ได้แต้มขาวนะฮะเป็นทองเหลืองเลยนะครับ โอเค ชัดเจนนะครับ ความยาวทั้งหมด36 นิ้วนะครับ เป็นระบบคานเหวี่ยงนะครับ ก็คือยิงทีละนัดนะครับ คานเหวี่ยง ตัว body นะครับ ที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็คือเป็นไม้นะครับ ไม้แท้นะฮะเนี่ยไม้แท้เลยนะครับ พันท้ายนะฮะเป็นไม้นะครับ กระโจมตรงนี้ก็ เป็นไม้นะครับ ไม้แท้นะครับ ตัว body เป็นเหล็กนะครับ ตัวรังเพลิงลำกล้องเป็นเหล็กนะครับ เหล็กแท้นะครับ น้ำหนักนะน้ำหนักก็ มีความเหมาะสม นะฮะประมาณสัก 1 กิโลนิดๆนะครับ ไม่หนักมากแล้วก็ไม่เบามาก เนื่องจากว่าปืนยาวเนี่ยเวลาเราทำการยิงนะครับ ต้องมีน้ำหนักนิดนึงนะฮะ ถ้าเบาเนี่ยมันจะไม่แม่นนะครับ มันจะจัดกลุ่มกระสุนยากด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูด้านซ้าย ชัดๆนะครับ พันท้ายเป็นไม้ นะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ Rossi .22 นะครับ สวยงามครับ ปืนใหม่นะฮะเป็นปืน ถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนนะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย โอเค ปืนกระบอกนี้นะครับ ด้ามไม้แท้แกนหลอดชุบทองเหลืองนะครับ ผมขออนุญาต เปิดวิธีการบรรจุกระสุนนะครับ เดี๋ยวเราหมุนตรงนี้นะฮะ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีหลอดให้ใส่ด้านนี้นะครับ หมุนแก๊กเดียว นะเดี๋ยวผม เห็นนะครับ หมุน เปิดปิดแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ปิด อันนี้เปิดนะครับ ซ้ายขวาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ชัก นะครับ หลอดทองเหลืองออกมา เป็นเหล็กชุบทองเหลืองนะครับ แกนหลอดนะฮะ พอชักออกมาจนถึง เห็นสีแดงตรงนี้ นะครับ เพื่อนสมาชิก สามารถบรรจุกระสุนได้ที่ตรงหลอดตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่ได้ 15 นัดนะฮะ เอากระสุน.22 ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ให้ตั้งเอียง 45 องศาแบบนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกต้องตั้งเอียงนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหลย้อนกลับนะครับ ต้องเอียง ประมาณ 45 องศานะครับ ไม่ต้องตั้งแบบ 90 นะฮะ ตั้ง45ก็พอเราจะได้มองเห็น ตรงหลอดตรงนี้ตรงช่องนะครับ แล้วก็บรรจุกระสุนเอาหัวกระสุนขึ้นด้านนี้นะครับ ตัวจานลงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆปล่อยลงเรื่อยๆนะครับ ปล่อยตัวกระสุนลงจนครบ15นัดหลังจากนั้นเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ลด ปลอกลงนะลดตัวหลอดนะครับ พอลงเสร็จปุ๊บ ชิดแล้วใช่ไหมครับชิดแล้วก็บิด ขวามือคือปิด บิดซ้ายคือเปิด บิดขวาคือปิด เรียบร้อยนะครับ สมมุตินะฮะว่า ปืนปลอดภัยนะครับกระบอกนี้ไม่มีกระสุนนะครับอย่างที่ผมเคย เรียนแจ้งเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนทุกท่านทราบนะครับว่าปืนที่ผมทำการรีวิวเป็นปืนถูกกฎหมายทุกกระบอกนะครับมีทะเบียนถูกต้องนะฮะ แล้วก็ไม่มีลูกกระสุนนะครับ สมมติว่าเราบรรจุกระสุนเรียบร้อย15นัดเราก็เนคานเหวี่ยงนะเขาเรียกระบบคานเหวี่ยง เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นจากหนังคาวบอย นะครับที่เราเคยดูหลายๆเรื่องสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาจะยิงทีละนัดนะครับก็คือ ใช้การ ดันคันลังไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ดึงคันลังกลับ แล้วก็ทำการยิง มีนกนะครับเป็นนกนอกนะครับ หรือ hammer เนี่ยนะฮะ ตัว hammer เนี่ยตัวค้อนเนี่ยมันก็จะเข้าไปตีนะฮะกระแทกกับเข็มแทนชนวนที่อยู่ด้านในนะครับ ฟังเสียงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ โอเคนัดที่2ก็ เหมือนเดิมครับดันคันลังไปด้านหน้า แล้วก็ดันคันลังกลับ นะฮะนกก็จะถอยมาด้านหลังนะครับ เมื่อเราเหนี่ยวไก นกก็จะเข้าไป นะครับ ไปตีนะฮะไอตัวค้อนเนี่ยก็จะเข้าไปตีกับเข็มแทงชนวนกระสุนก็พุ่งออกไปนะครับ มีความแม่นยำสูงฮะปืนกระบอกนี้นะครับ ไกคมมากนะครับ ไกคมมาก สวยงามครับเป็นปืนที่เหมาะสำหรับ การกีฬานะครับ ขอย้ำนะฮะการกีฬาและผู้ฝึกหัดการยิงปืนนะครับ การยิงปืน จะได้อรรถรสของการใช้ปืน.22ลูกกด เพราะว่าตัวกระสุน.22เนี่ยนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะประหยัดย่อมเยาวมากกล่องนึงเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก350ไม่เกิน400บวกลบนิดนึงนะครับ ตามสนามนะฮะเพื่อนสมาชิกหรือเพื่อนท่านใดสนใจก็สามารถ ติดต่อสอบถามที่สนามยิงปืนได้เลยนะครับสามารถซ้อมยิงได้บ่อยๆเลยนะครับ คราวนี้มีข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านฝากไว้นะครับไม่ใช่ผมนะครับผู้เชี่ยวชาญท่านฝากไว้ว่า ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนที่พิเศษ นะฮะเนื่องจากว่าเข็มแทงชนวน เข็มแทงชนวนที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะยิงแห้งนะครับ ผู้เชี่ยวชาญท่านฝากไว้ไม่ควรจะยิงแห้งเนื่องจากเข็มแทงชนวนด้านในเนี่ยเป็นชนวนแบบ มันอยู่ริมซับด้านข้างจานมันจะสับโทษนะฮะสับด้านข้างจานจะไม่เหมือนเข็ม ที่เป็นเข็มพุ่งนะครับอย่างปืนกึ่งอัตโนมัติที่เราใช้9มิลลิเมตรอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันจะพุ่งเข้าจานกระสุนนะครับเวลาเรายิงแห้งเข็มมันก็จะไปพุ่ง ชนที่จานกระสุนตรงกลาง แต่กับ Rossi กระบอกเนี้ยนะฮะหรือ.22เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเข็มมันจะตีแล้วเข้าด้านข้างนะฮะด้านข้างจานเพราะฉะนั้นว่าถ้าเพื่อนยิงเพื่อนๆสมาชิกยิงแห้งบ่อยๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้เข็มหักได้นะครับหรือทำให้ รังเพลิงเนี่ยเป็นรอยได้นะครับเพราะว่าเข็มมันตีเข้าด้านข้างมันไม่ได้ตีตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตแนะนำว่าอย่ายิงแห้งบ่อย เนื่องจากกระสุนมันไม่แพงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกก็ซื้อกระสุนมา ซ้อมยิงกันดีกว่านะฮะยิงด้วยกระสุนจริงเลยจะดีกว่านะครับอย่ายิงแห้งบ่อยยิงเล่นบ่อยยิงแห้งบ่อยเดี๋ยวเข็มหักได้นะครับอันนี้ขออนุญาตแนะนำไว้นะฮะ ผมลดนกไว้ การทำงานนะฮะอย่างที่เมื่อกี้เรียนแจ้งไว้ ดึงคันลังขึ้นถอยลงยิงทีละหนึ่งนัดนะครับ ยิงทีละนัดยิงทีละนัดเหมือนที่เราเห็นในหนังคาวบอยเป๊ะเลยนะครับ สวยงามครับเป็นปืนคลาสสิกนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่มีใบอนุญาตป.3 นะครับเรียบร้อย นะฮะใบอนุญาตที่ระบุไว้ว่าเป็นกระสุนเป็นอาวุธปืน.22นะครับ LR ลูกกดก็ดี ติดต่อสอบถามมาที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้นะฮะ มีโปรโมชั่นดีๆมาแจ้งข่าวนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบ LC.22 กระบอกนี้นะครับรุ่นนี้นะฮะ มีโปรโมชั่นถึงวันที่ 28 กันยายนนะครับ 2566 นี้เท่านั้นนะครับ ให้คะแนนนะครับขออนุญาตให้คะแนนไว้ที่ 24K นะครับหรือ 24 ใบเทาเท่านั้นนะครับ ถึง 28 กันยายนนี้นะฮะขอย้ำนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่มีใบอนุญาตป.3 พร้อมก็ติดต่อได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับสุดท้ายนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ร้านปืนแสงทองนะครับร้านปืนไทยเนชั่นแนล และร้านปืนเนรมิตนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืน Rossi .22 LR กระบอกนี้นะครับ ขอบคุณมากครับและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ